สวัสดีครับ โอ้โห เช้าเช้า เช้าเช้าทำไมมันฉ่ำอย่างนะ วันนี้ก็ น่าจะมารีวิวครับก็คือน่าจะเป็นตัว 2022 สีส้มนะ สีส้มตัวล่าสุดใช่ปะ
ครับ
สีส้มตัวล่าสุดก็คือ 2022 ก็คือ อย่างที่หลายๆคนดูนะฮะว่าคือ 2022 ก็จะเป็นตัวเขี้ยวกุด วันนี้ลำนี้นะครับ ลำแรกเลยนะครับกับตัว ฝาคาร์บอนนะทรง A ทั้งลำนะก็คือ เป็นประตู ฝากระโปรงเก็บลงเก็บล่าทรงเซิงโคตรหล่อภายในแม่งแน่นแน่นแน่นจัด มาแล้วนะครับนะเข้ารีวิวเลยแล้วกันนะครับ ลำนี้ก็คืออันดับแรกเลยครับก็น่าจะเป็นตัวทรง A แบรนด์นะครับนี่ฝากระโปรงครับ อย่างที่น้าขายดีฮะเป็นแบรนด์ของน้าเองนะฮะโลโก้ของน้าเอง ทุกคนจะรู้ว่าความฉ่ำมันเป็นยังไงนะ แบรนด์มาตรฐาน บวกด้วยนี่เลยครับอันนี้ยังมีเลยอ่ะ อันนี้อะไรนะ
ครอบโลโก้ครับ
ครอบโลโก้ KM ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหโคตรเท่
ยันตัดหมอกเลย
ยันตัดหมอกก็ใช่เหรอเฮ้ยตัดหมอกก็
ใช่ครับ
KM ใช่ไหม
KM ครับผม
โอ้โหสำนัก KM ก็คืออาจจะเป็น
ทั้งคันเลย
ทั้งคันทั้งคันทั้งคัน นี่เลยครับตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวประตูหุ้มครับ เป็นประตูหุ้มงานของน้าเองนะครับทุกคนดูโลโก้เลยครับว่า นี่นะครับต่อไปนะก็จะเป็นโลโก้นี่ครับก็คือเป็น KM Racing Shop นะทั้งลำเลยนะครับก็เป็นประตูหุ้ม ลายเดียวกับฝากระโปรงครับเป็นผ้า F1 ฮะ ส่วนในเรื่องของ นี่เลยครับแก๊ปก็แก๊ปยังใช่เลยทุกคน แก๊ปยังใช่เลยก็น่าจะเป็นตัว KM เหมือนกัน คือแก๊ปหลังอย่างที่น้าขายดีๆนะครับก็คือตัวนี้ก็คือ เป็นตัวมาตรฐานนะแล้วก็คือใช้กาว 3M ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เฮ้ย นี่
ท้ายฝาท้าย
ฝาท้ายยังใช่เลยอ่ะทุกคนนี่เลยครับ ฝาท้ายยังใช่เลย ก็เป็นผ้าตัวเดียวกันครับก็เป็นผ้าลาย F1 เหมือนกันครับ นี่ยังใช่เลยครับ
ปิดท้ายให้เลย
ปิดท้ายยังใช่เลยครับบอกเลยได้ว่าสำนักนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ลำนี้ก็เลือกเป็นตัวท่อม่อนซาท่อเม้งซัง
ยังสั่งครับผม
ท่อเม้งซังใช่ไหม
ครับ
ดังลั่นๆหน้าเผาใช่ไหม
หน้าพอครับ
อ่ะไปดูอะไหล่ข้างในหน่อยครับ อะไหล่ข้างในบอกได้เลยว่า จัดหนักจัดเต็ม อะไหล่ข้างในมีอะไรบ้างครับ ลูกค้าก็เลือกใช้เป็นตัวนี่เลยครับ
CAG ครับ
CAG ที่ไม่ตัดต่อสายไฟใช่ไหมแล้วก็มี ZD
ดีหนึ่งตัว
ZD 1ตัวแล้วก็มีวัดบูธแท้
ใช่ครับผม
จัดแท้ไปเลยเนาะ
ใช่เลยครับ
นี่ครับมาขนาดนี้ไม่แท้ได้ไงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เลยครับเดี๋ยวน้าก็จะมาบอกเรื่องทรงนะครับว่าลำนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ส่วนลำนี้ก็เป็นตัวสูงนะครับตัวสูง 2022 ลำนี้นะทำไปสเต็ปโหลดย้ายแหนบนะครับหน้า2หลัง4ครับ ก็เป็นล้อตัว N5 นะครับล้อN5 ของหนุ่มเม้งนะฮะแล้วก็นะก็ใส่เป็นตัวยางดีเซนตินะฮะ255 55 18โหลดย้ายแหนบหน้าสเต็ป หน้า2หลัง4นะฮะแล้วก็ ตัวนี้เป็นล้อ5รูนะแต่ว่าลูกค้าอยากได้5รูก็เลยแปลงอะแดปเตอร์มาครับต้องใส่อะแดปเตอร์นะฮะจาก6ออก5นะครับทุกคนก็จะดูว่าคือตัวนี้ก็คือมันจะ ล้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่ารถตัวนี้มันมีโป่งใช่ไหม เฮ้ยสวยว่ะ นี่อาจจะเป็นลำแรกอาจจะเป็นลำแรกของเราก็ได้เนาะว่าสีส้ม แล้วทำเป็นตัวแพนด้า ใส่ F1 หุ้ม ประตูฝากระโปรงหุ้มท้ายแก๊ปโคตรหล่อมันหล่อจริงว่ะ ทรงมันได้นะ โอ้โหโคตรหล่อเลยครับครับผมก็ ลำนี้นะฮะ ความสวยความงามความฉับนะการันตีเลยครับลำนี้ก็มาจาก เซลฝ้ายพี่ฝ้ายนะครับจากอีซูอึ้งวันไตท่าพระนะก็เป็น FC พี่ฝ้ายแล้วก็เป็น FC น้านะครับก็คืออยากออกรถกับพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายก็จะมีโปรโมชั่นแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกที่จะมาแต่งกับน้านะครับแบบนี้ทั้งลำเลยนะครับก็ บอกได้เลยอะไหล่ทุกชิ้น จัดหนักจัดเต็มแล้วก็คือมีจะเป็นแบรนด์น้าทั้งลำเลยครับก็สินค้าที่น้าขายไปก็คือทุกอย่างนะจะมีโครงสร้างมีรับประกันนะฮะตรงนี้เลยครับอ่ะดูความฉ่ำหน่อยดิแอดมินโอ้โหเผื่อให้ทุกคนอยากดูอ่ะ สวยนะ
สวยครับผม
สวยจัดประหลัดบอก ประหลัดลาออกต้องมาที่กมลการยาง วัยรุ่นทรงเอ วัยรุ่นทรงเอ ครับผมก็ ใครที่ชอบชื่นชอบสเต็ปไหนแบบไหนนะครับก็มาได้ครับเดี๋ยวนะจะจัดให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงนะ ต่างคนต่างชอบนะครับก็ คลิปนี้ฝากไว้นะครับก็ เดี๋ยวมามีสวยๆแล้วปุ๊บเดี๋ยวนะจะมาทำให้อีกนะ วัยรุ่น ทรงเอครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวน้าจะมาทำให้ดูอีกนะครับสวัสดีครับ